นู่น เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่ง บันไดก็เสร็จแล้ว กำลังตกแต่ง เดี๋ยวก็เก็บงานเนาะ อีกประมาณ 3-4 มื้อ เก็บงานเสร็จแล้วสิมาให้เบิ่ง ทาสีดำกันตก กันตกกันเปื้อน อันนี้บันได บันไดสุดยอด งามแต๊งามว่า ข้างในนู่นก็ทาสีเรียบร้อย ตัดสีวงกบ เข้ามาเบิ่งเด้อ ผู้ใดอยากได้บ้านทรงนี้ก็เข้ามาเบิ่ง อันนี้ติดกระเบื้องลายหิน ลายหิน ลายหินกาบหินทรายนั่นล่ะ งาม ลายหินกาบ ลายหินทราย ชึบ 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 เป็นรูปเป็นร่างแล้ว กำลังสวยเด้อ มาเบิ่ง เข้ามาเบิ่ง นู่นนะ สีภายนอกก็เก็บไปแล้ว เหลือเก็บงาน ทาไปแล้ว เหลือเก็บงาน แต่ยังไม่เสร็จดีหรอก เก็บงานอีกสัก 2-3 วัน นี่ก็จบ ใกล้ละ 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 ใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วสิพาเลาะเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อ เข้ามาชมกันเยอะๆ จะพาเลาะดู บ้านหลังนี้จะสวย สุดยอด โมเดิร์นชั้นเดียว สวยๆ เอามาฝากครับ แอนแอนแอน บ่ธรรมดาเด้นี่ พุ้นน่ะ อู้ สุดยอด สุดยอด งาม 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 งาม